เป็นชามละสิบห้าบาทนะคะกับสิบบาท รู้สึก complete มากเลยค่ะพี่หน่อยเอามาใช้ชีวิต
เข้าสังคมนะคะวันนี้
นี่เรายังมีอีกนะคะยังไม่หมด
มันคือประตูอะไรพี่หน่อยรู้ไหม อันพี่คะนี้ประตูอะไรอะคะ
นี่คือลัคกี้หมดนี่ ลัคกี้เบิ้ลอีกนะ ชามที่ห้าแล้วค่ะ มันจะเป็นเนื้อแบบว่า เคยกินนั้นไหมอะ ที่มันเป็นชีสชีสอะ ดูแชมพู ดูไหม ค่ะนี่นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะก็ไปดูด้านในดีกว่าว่ามี อะไรบ้างนะคะเขาเพิ่งเปิดได้สี่วันค่ะ ร้านสวยมาก มีพลุด้วยค่ะ มานั่งตรงนี้ นี่ทุกคนอันนี้ถ้าเป็นชามละสิบห้าบาทนะคะกับสิบบาทลวกจิ้มห้าห้าสิบค่ะมาดูกันนะคะว่าจะกินกี่ชาม พี่หน่อยมากกว่าหนึ่งชัวร์
ถูกต้อง
ขอบคุณค่ะ อ๋อพี่หน่อยสีฟ้ากันเอาสีม่วง เอาพานี่พี่หน่อยมาด้วย เอาลวกจิ้มดีไหม
ได้สั่งมา
เนอะ อย่างนั้นหนึ่งอย่างนั้นหนึ่งไปเลยสิคะ
ได้สิคะจัดไป
มีกากหมูแคบหมูแล้วก็ เกี๊ยวกรอบด้วย
จัดไปพี่เลี้ยงเอง
เดี๋ยวค่อยไปดูหน้าหม้อนะเดี๋ยวสั่งก่อนนะ
มันคือประตูอะไรพี่หน่อยรู้ไหม อันพี่คะนี้ประตูอะไรอะคะ ประตูนี้
อ๋อประตูเปิดน้ำเฉยๆครับ
อ๋อนึกว่าห้องน้ำอยู่ในนั้น
ไอ้บ้า นี่ที่เขาเปิดให้ดูเห็นป่ะ
เฮ้ยเขาเปิดให้ดู
นี่ไงครับท่อน้ำเฉยๆ
อ๋อ
ไม่มีอะไร
อ๋อมันเป็นท่อน้ำขอบคุณค่ะดูเก๋ๆดีค่ะ สวยอะ อะ
ไปประกอบการบินไทยไหม
ยังค่ะอ๋อค่ะ
ถ้าจะ
โอ้
ถ้าจะ location จะเป็นตาหละมาร์เก็ต
อ๋อตะ
ตาหละ
ตะอ๋อหนูเห็นเพจอยู่ค่ะใน เฟซบุ๊กใช่ไหมคะ
ยูทูบเบอร์ด้วยเอาละสิ
<laughs>
น้ำเหนือนี่เดี๋ยวนะ ไม่ไหวเอาครีมมาเลย
อันนี้หนูขอถามอะไรได้ไหมคะ
ถามว่า
ปกติถ้าเขามากินมีใครกินแค่ชามเดียวไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่จะสั่งออเดอร์แรกแบบชามเดียวมาสองคนก็สองชามแต่พอเสร็จก็ไปยาวเลยนะคะ
อ๋อ เหมือนแบบ เออ
ไปแบบห้าชามหกชามสิบชามไปนู่นเลย
อ๋อค่ะ เพราะว่าหนูก็คิดว่าหนูน่าจะสั่งมากกว่าหนึ่ง
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพี่อ้อทำออเดอร์ให้หนูก่อนหนูสั่งอะไรเดี๋ยวเนี่ยมาหมี่ไม่เค็มเนาะ
ค่ะ เพิ่งเปิดเลย
ครับผม จ้าจ้ะ
ถ้าเป็นลูกค้ารายแรกๆเลย <laughs> สวยนะคะมันแปลก
แรกแรก ถ้าอะไรที่มันยังไม่เรียบร้อยก็ขอรบกวนด้วยครับ
ๆอ๋อ
เพราะว่ามันยังไม่เข้าที่เข้าทาง
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวทำอะไรมันเรียบร้อยจะสวยงามกว่านี้
ค่ะ
ตอนนี้ก็โอเคขอโทษกันไปก่อนก็แล้วกัน
ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่ามันก็สวยแล้วหนูก็ชอบตรงนี้
ครับครับ ได้ได้ได้ ขอบคุณครับ
แมวเหมียว
แมวเหมียวแถวนี้แหละ
เมียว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  เอาพี่หน่อย เมียวเมียวเมียว จับ แมวจับได้ไหมอ่ะ จับได้ไหมเป็นไรหิวอ่ะ
แค่
ขอบคุณค่ะ
อะไรนะคะ
ขอบคุณ
โอ๊ก
ขอบคุณค่ะ อุ้ยของพี่หน่อยก็น่ารักนะ
ให้ถ่ายเท่าไหร่
อันนี้เนื้อ อันนี้เนื้อใช่ไหม
อืม
น่ากินเนาะนะคะเรามาดินเนอร์กับพี่หน่อยนะคะ เย้ รู้สึก complete มากเลยค่ะพี่หน่อยออกมาจากจากการใช้ชีวิต
เข้าสังคมนะคะวันนี้
โอเคค่ะพี่เปียกของเรานะคะ เย้ พี่หน่อยกินอะไร
ได้เลย
เอามาละไหมหนูชอบกินมาละ
อันนี้
โหระพาเหรอ
นิดเดียว
นี่เรายังมีอีกนะคะยังไม่หมด ลวกจิ้มกำลังมาทุกคน เสียมาแล้วนะคะน่ากินมากเลย นี่เรากินหมดนี่เลยแล้วก็จะเบิ้ลอีกนะคะ
เมื่อกี้ได้ทำอะไรลืมเลย
อืม
ทำไมเหมือนใส่ชีสแหละ
อร่อยอืมอร่อย
ได้ไหม
อร่อยค่ะ
พี่อ่ะพี่อะอยากให้เป็นแบบทุกคนไปขายสิบบาท
รสชาติ
แทนกันถ้าเกิดว่า
สิบบาทได้เหรอคะ
ถ้าเกิดว่าพี่อ้อมขายเหมือนคนอื่นมันก็จะไม่เป็นที่รู้จักถูกไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องเอาความต่างไง
ได้เดี๋ยวไปไอ้นี่ที่บริษัทให้
ครับ
ขอบคุณมาก
ได้ค่ะให้หนูลง YouTube โปรโมทให้
แต่พี่ต้องเก็บตามหนูด้วยนะ
มาอีกแล้ว เป็นก๋วยเตี๋ยวที่เราไม่ต้องปรุง พี่หน่องไงไม่ได้ปรุงใช่ไหม
ไม่ได้ปรุงเลยเนี่ย
หนูก็ยัง
ฝายังอยู่เหมือนเดิมเลยลืมไปเลยว่าเออไม่ใช่
มีเครื่องปรุง นี่นะคะ ชามที่ห้าแล้วค่ะ สวยมาก อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ มันจะเป็นเนื้อแบบว่า เคยกินนั้นไหมอะ ที่มันเป็นชีสชีสอะ เนี่ยมันเป็นเนื้อนมชีสผสมกันอะทั้งที่เป็นก๋วยเตี๋ยวอะแต่รสชาติเหมือน ชีสนม อร่อยอร่อย มีลวกจิ้มด้วยนะคะนี่ แล้วเราก็สั่งกลับบ้านด้วย ไปกินพรุ่งนี้ต่อ ของหนูเนื้อสี่จานเลย
นี่ของใครอ่ะ
อันนั้นของหนูเองเดี๋ยวหนูกิน โอ้เยอะไปหมดเลย ค่ะได้กินหมดแล้วนะคะ ทั้งหมดสิบหกชาม แล้วก็มีห่อกลับบ้านด้วยจริงๆให้พี่เบิร์ดสองอัน หนูกับพี่หน่อยเล่นกันว่าจะทายว่าได้เท่าไหร่แล้วก็ถ้าใครทายไกลสุดจะโดนดีดมะกอกใส่หัว <laughs> โอเค หนูทายสามร้อยห้าสิบห้าพี่หน่อยทายสามร้อยแปดสิบมาดูกันนะคะว่าใครจะถูก เดี๋ยวเรียกพี่เขาเก็บเงิน เยอะมาก อาอิ่ม เท่าไหร่คะ
จะบ้านจะบ้านจะบ้านห้าสิบใช่ไหม ห้าสิบครับ อันหนานี่สิบห้านี่อ่ะอ่ะช่วยลุงคิดตังค์เร็ว อืม อ่าคิดตังค์เลย
เท่าไหร่พี่หน่อย
อืม โอนได้นะลูกโอนเข้าบัญชีลุงนี่ลุงไม่มีตังค์ทอน
ตื่นเต้น แล้วกลับบ้านล่ะคะ
ห้าสิบบาท เห็นไหม
เท่าไหร่จ๊ะพี่หน่อย
สามร้อยแปดสิบห้าบาท
โอ๊ยทำไมอ่ะ
โดนดีดแน่
เธอแอบไปโกงมาใช่ไหม
ฉันคิดคำนวณค่ะ
ไม่เป็นไรเจ้าโอนเข้ามา
<laughs> ไปห้องน้ำโอ้ยอิ่มโอ้ยท้องจะแตก ไปห้องน้ำนะ ไฟสวยมากเลย
ทำไมเราไม่เอาไปเก็บก่อน
นั่นสิ
อ๋อ
อ๋อ
อ่าถ้าถ้าถึงก็ตรงนี้จะมันเป็นมุมใหญ่แต่แต่ตรงนี้สวย
ค่ะ
ครับดูได้ อ่าแต่ห้องน้ำโอเค
ลุยไฟเก๋มากเลย
เออ
ฮะ
อ๋อถือสองถุง
เนี่ย
ลุงเข้าห้องน้ำให้มาเลย
ค่ะ
นี่มันยังไม่เรียบร้อย
เป็นฟิตเนสนะคะข้างบน
ถ้าเรียบร้อยก็จะสวยกว่านี้ อันนี้ นี่ช่างรูปหล่อ
อืม
ก็ข่าว
ไม่มีเซเว่นด้วย ห้าสองสองด้วย
นวด
มี
นี่
ไม่มีนวดด้วย
นวดไอ้นี่นวดแบบสุขภาพอ่ะลูก
นี่ไงห้องน้ำอีกที
นะห้องน้ำ
นี่ไงห้องน้ำ
เข้าไปแล้วซ้ายมือเลยลูก ซ้ายเลยเข้าไปก็ซ้าย
นี่ไงโอ้ก็กว้างนะ ดีเรามาแต่ ค่ะ
นะสวย
พรุ่งนี้จัดสวย ค่ะ ไปดูเสื้อผ้าก่อน
ปิดหรือยังลูก
ยังค่ะเขาปิดเขาปิดสามทุ่มค่ะเขาบอก
<laughs> พี่หน่อย เราใส่เสื้อคู่ด้วยแหละกับพี่หน่อย อ๋อ อุ้ยแสงตรงนี้สวยนะ
แล้วก็เลิศนะคะ
ค่ะข้างหลังมานี่ ไปดูเสื้อผ้ากัน ช่วยเดิน เข้าไปเลย แต่ว่าเขาไม่เปิดแอร์ นี่ไงเครื่องประดับที่หนูว่า จะมีอยู่ พี่หน่อยชอบแบบไหน นั่นไงนี่ไงเสื้อที่บอกอะพี่หน่อยมาดูแล้ว นี่ เธอลองถ่ายเท่าไหร่ถ่ายสิเท่าไหร่ตัวนี้
สองห้า
สองร้อยยี่สิบอ๋อ เนี่ย
อ๋อป้าย
เสื้อหนู นี่ไงที่เบิร์ดมันซื้อไป
เอา สวย
นี่นี่ไงที่พี่หนูอยากได้ เนี่ยแบบเนี้ยพี่หนูอยากได้นี่พี่หนูอยากได้แบบนี้ แบบนี้ วันเกิดพี่หนูซื้อให้ดีกว่า
อืม
Wednesday ไปเลยเหมาะกับพี่หน่อย
ไม่มีหมด
ใช่
แต่
one hundred นะจ๊ะ
อืม
มีเสื้อผ้าเด็กด้วย ไง ดูดิพี่น้อย ซื้อให้ เสื้อผ้าเด็กอะ ดูชมพูเหรอ
อืม
ดูไหม นี่โซนกระโปรง วิถ้าสนใจตัวนี้เหรอเธอถือมาให้
อืม
อุ้ยพี่หน่อยได้เสื้อแล้วเย
เนี่ยไอ้ตัวสองตัว
้
หนูเหมือนคุณเป็ดเลยอะ
เอ้ยเป็ดเป็ดปั๊บปั๊บเนี่ยดู ชุดนี้ก็คือแบบ ไปงานแต่งได้เลยค่ะ ดูดิชุดไปงานแต่ง ไหน อยู่ตรงไหนอ่ะ พี่หน่อยได้กี่ตัวอ่ะ
ของพี่ค่ะ
สามวันนั้นอ่ะ
ของเจ้ของพี่สอง
หนูก็ได้สามตัวเหมือนกัน ของพี่เรามีแต่ดำขาว เป็นสไตล์นี่ไงรองเท้า แค่ก๋วยเตี๋ยวก็พอแล้ว
โอ้ เอาไหม หยิบมาตัวนึง
ก๋วยเตี๋ยว <laughs> พี่หน่อย
มันใหญ่ อันนี้อีกตัวหนึ่ง
วันเกิดใครกันแน่ปะเนี่ย
อันนี้แยก
เจ้าของวันเกิดเลี้ยงคนแขกงงเลย
รู้สึก รู้สึก
ขอให้พี่หน่อยเดินเจอ
กักกุสุด
ค่ะ เดินเดือน ได้ของ รอบสอง
ไหนเราพูดจริง
อันนี้เบื้องหลังนะคะ ภาพสวยๆที่ได้ค่ะ มัมมี่เท่านั้น อ่ะหอบมาลูกหอบมาไป ไปวิ่งขึ้นรถลูกไป
ไปกันเถอะ ลูกสองอัน อุ้ยลูกลังเลย
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
อ้าว พี่ทำยังไงเราไปจบคลิปเหรอ
ฉันจะดูว่าเธอจะพาฉันกลับบ้านไหม
ขับรถกันเถอะ กลับกันเถอะ
กลับนะ
กลับจริงๆ พี่หน่อยเธอต้องร้อนตูดแน่เลย
มันร้อนเหรอ
เอาก๋วยเตี๋ยววางไว้ตรง
อยากกลับบ้านแล้ว พาพี่กลับบ้านสักที
พาไปการเงี้ยเงี้ย
กลับบ้านอยากกลับบ้าน ปล่อยเรา
พี่หน่อยร้องขอลง story แล้วอ่ะ
ปล่อยเรา
พาไปกันเถอะ
กลับบ้านอยากกลับบ้านแล้ว พาเรากลับบ้านสักที
มามามา นี่เดี๋ยว
เร็วๆขึ้นเลยเร็วๆอยากกลับแล้วประท้วง
บืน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 ขับจริงๆแล้ว
มือบ้าน เอออยากกลับบ้าน